สวัสดีครับ AIS Play ขอนำคุณผู้ชมมารับชมการถ่ายทอดสดครับการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก BYD ซีล ไฟว์ ลีก 2 ครับ วันนี้มากันที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติบางมดนะครับ รับชมเกมคู่ระหว่างบางกอก FC เปิดบ้านรับการเยือนของมหาสารคาม SBT FC ครับ โดยวันนี้มีผมสวิตเดวันและภูสิทธิ์แย้มไกรสอนเป็นผู้บรรยายครับ เอาละครับนับถอยหลัง เริ่มเกมครับ บางกอกชุดสีดำครับ บุกจากซ้ายไปขวาเปิดยาวขึ้นมาครับชับปุย จังหวะนี้เก็บบอลได้ครับนุกุลกิจ เปิดยาวขึ้นมาชับปุยครับมงได้ ยังเป็นบอลของบางกอกครับย้อนหลังกลับมาตั้งกันใหม่ครับบอลอยู่ที่ศักดา ศักดาเปิดมาทางขวาจะให้ดูดูแต่ว่าแรงเกินไปครับบอลออกข้าง
คือศักดานี่เห็นแล้วนะครับว่าดูดูลีมานะครับขยับออกขวามา
เลนสั้นครับบรรณวัฒน์มาให้ลวินโมอองเปิดไปเสาสองไม่มีใครครับบอลล้นออกหลังไป พยายามจะฟ้องผู้ตัดสินครับธินกร
เดี๋ยวดูภาพช้าอีกครั้งครับของลวินโมอ่องเล่นสั้น กับปัณณวัฒน์เปิดหักเข้าใน มีจังหวะชนนะครับ
เปิดยาวขึ้นมาจังหวะนี้สวยเลยครับโอ้โหแล้วนพดลแลบขึ้นมาอยู่ทางขวาปาดตบมาให้เดวิสันได้ยิงลูกนี้โอ้โหเซฟได้ครับกาซิเดต
โอ้เซฟสำคัญเลยครับของเจ้าบ้านบางกอก FC นะครับบอลยาวครับแล้วแม่นซะด้วยนะครับกัปตันทีมขึ้นมาครับนพดลมองครับหักกลับมาเดวิสันกึ่งยิงกึ่งยัดมาเลยนะครับมายังปัดมาได้แต่ก็ยังได้บุกต่อนะครับมหาสารคามเป็นเตะมุมครั้งที่2นะครับ
มหาสารคามหม่งตั้งกลับไป ศักดาเตะสาดโด่งมา บอลยังไม่นิ่งครับ แย่งหม่งกันจังหวะนี้โอ้แล้วเป็นธินกรเจ็บไป
กระแทกเข้าหัวกับวราวุธโมทิมนะครับ ตรงนี้บอลตกมา อุ้ยตัวเองนี่โถมเข้าไปครับ โดนทั้งคู่นะครับแต่คนนี้แข็งแกร่งจริงครับวราวุธ
อดิศักดิ์จ่ายมาที่ว่างเอาละครับดูดูมีพื้นที่ครับ แตะเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วปาดมาตรงกลางโอ้โหไม่ถึงแต่ว่ามีมาคัสฮาเบอร์ยิงติดอีกซ้ำอีกทีหนึ่งยังไม่ได้ครับโอ้โหนพนนท์ โอ้ได้ยิง2ครั้งครับมาคัสฮาเบอร์แต่ว่าไปติดหมดเลยนพดลก็เปิดทิ้งขึ้นมา แล้วจังหวะนี้ได้ฟาวล์ครับดานิโลโดนหนุน
ดูครับบอลตรงนี้ดูดูลิมาไม่ล้ำหน้านะครับมีพื้นที่แล้วก็เติมมาทางขวาอีก2คนนะครับหักกลับมา จับบอลไม่ดีครับพัชรพลครับแล้วก็ฮาเบอร์ซ้ำ2ดอกครับก็ดันติดบล็อกนะฮะคือผู้รักษาประตูนี้ก็พุ่งแล้วพุ่งอีกนะครับแต่เพื่อนเนี่ยช่วยบล็อกเอาไว้ได้ครับ
พลิกมาวราวุธ ย้อนกลับมาจังหวะนี้ลองยิงไกลครับ วัชรินทร์บอลออกหลังไปครับ
มันก็ไกลมากจริงนะครับพยายามหาช่องแล้วครับเจาะไม่ได้ก็ลองซัดไกลหน่อยครับบอลเนี่ยฮะ แต่งด้วยขวาแล้วก็ซัดเห็นช่องนะครับแต่บอลมันเชิดสูงข้ามคานครับ
เปิดมาเอาทางขวาครับนพนนท์เติมขึ้นมาแล้ว นพนนท์มีเวลาเปิดมาเสาแรกชนเสาแล้วตัวซ้ำดานิโลบอลคุกคิกอยู่แล้วยังไงครับ สุดท้ายกสิเดชรับไว้ได้ โอ้แล้วจะสวนกลับเร็วบางกอก โดนตัดมาก่อนครับ ปณวัฒน์ได้บอล ทางซ้ายเจจินช้าเกินไป อ้าวแล้วจังหวะนี้ปั๊มบอลแยกมาได้ครับลวินโมอองลุยเข้ามาในกรอบเขตโทษลวินขึ้นกลับมาไม่ยังไม่ได้ครับวราวุธ ให้มาที่อีเนียบอลออกข้างไปแล้วครับ
ดูครับบอลจากด้านหลังนะครับ นุกุลกิจโยนมานี่แลบมาไม่ล้ำหน้านะครับ มีพื้นที่ว่างเยอะเลยครับนพนนท์เปิดฉลับโอ้โหชนเสาแรกเด้งกลับมาโอ้โหยังดีครับสกัดแล้วยิงซ้ำอีกทีหนึ่งก็ไม่ได้ครับของเดวิสันนะครับ โอ้โหเร็วมากครับแลบมาครับนพนนท์จังหวะเปิดเนี่ย โหถือว่าโชคดีมากครับของชาวบ้านบางกอก FC ประตูนี้ไม่เสีย ตรงนั้นอยู่3คนนะครับมหาสารคามแต่ทำไม่ได้ต้องชมคนนี้ด้วยครับสิทธิโชคไปขวางเอาไว้ได้ครับในช่วงเวลาโอ้คาบเส้นเลยครับ
คือรูปเกมนี้ตั้งแต่เริ่มเกมมานี่เหมือนเดิมหมดเลยครับแล้วยิงไกลครับเดวิสันโอ้โห มีฉลับแล้วน่าจะไปโดนปลายมือกาซิเดชนิดนึงครับ
ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับระยะนี้บอลมันฉลับนิดเดียวครับปรินหลังของวัชรินทร์นะครับโอ้โหดีไม่เสียท่าครับบางกอก FC
ชาปุยวางยาวขึ้นมาสวยเลยครับจังหวะนี้พักอกได้ครับอีเนียแล้ว จังหวะสุดท้ายยังมีนพนนท์ครับจิ้มออกหลังไป
ตามเบียดได้ดีมากครับนพนนท์คือบอลเนี่ยสวยมากเลยครับตรงกลางครับชะปุย โอ้โหเหลี่ยมดีมากครับมาต้าอีเนียพักอกแต่บอลมันยาวไปนิดเดียวครับ โอ้โหเกือบได้ครับจังหวะโต้ช่วงท้ายเกมครับบางกอกครับดูสายตาแต่งบอลลงครับมันยาวไปนิดเดียวจริงครับอีเนีย
โอ้ถ้าพัก นิ่มกว่านี้นี่มีโอกาสหลุดเข้าไปยิงเลยครับ สูตรเดิมครับวางยาวไปทางขวาแม่นด้วยให้กับนพนนท์ นพนนท์มาให้กับดานิโลปาดมาแล้วก็ จังหวะสุดท้ายชับปุยครับสกัดออกไปได้
นพดลครับมองจ่ายทำชิ่งดานิโลงัดกลับเข้าในโอ้โหดีนี่มันสูงเลยครับไม่งั้นนี่มีโอกาสฉลับเข้าประตูตัวเองเหมือนกันครับชับปุย
ไม่เล่นก็ ไปพักกันก่อนครับทั้งคู่จบ 45 นาทีแรกครับยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับ บางกอก FC กับมหาสารคาม SBT FC ครับยังเสมอกันอยู่ครับ0-0 ให้มาที่ลวินโมออง ลวินโมอองเข้าในมาครับ ปณวัฒน์กลับไปที่ลวินโมอองสะดุดนิดนึงแต่ยังได้อยู่ตอกส้นมาสวยเลยครับปณวัฒน์ยกขึ้นมาแล้วโอ้โหบงไม่โดนแต่ว่ายังมีตัวตามมาเก็บได้ครับการคืนกำหลังมาแล้วยิงจังหวะนี้โอ้โห ไปติดบล็อกนะครับลูกยิงของนพนนท์แล้วเจ็บไปด้วยครับ
ผู้ที่จังหวะชุลมุนเข้ามานี่ตอกส้นมาครับปานวัฒน์หักมามงไม่โดนครับโอ้โหเดวิสันเติมมาอีกทีของกันกริบพึ่งก็ไม่มีจังหวะจะยิงย้อนกลับมานี่ก็ไปติดบล็อกนะครับ ตรงนั้นโอ้โหเข้าหัวนะครับของอาดิศักดิ์ศรีบุญมีนะครับก็เรียกว่ายิงหนักเข้าไปเลยครับ
มงดักไว้ได้ครับนพนนท์บอลอยู่ตรงกลางเอาไม่รู้กันครับมาเข้าทางดูดูยิงไกลเลยครับข้ามคาน
เห็นช่องครับดูดูลีมาครับพลิกมาเข้าเหลี่ยมขวาพอดีฮะ
ครึ่งหลังนี่ดูบางกอก ขึ้นมาบีบสูงนะครับทำให้ต่อบอลกันไม่ง่ายเหมือนครึ่งแรกเลยครับมหาสารคาม อาตาอีเนียลุยเข้ามาครับในกรอบเขตโทษแล้วเปิดไปยังติดอยู่อ้าวยังไม่ไปไหนครับบอลกลับมาที่อีเนีย มาที่ภัทรพลตั้งป้อมแล้วยิงลูกนี้เข้าไปเลยครับโอ้โห
โอ้ โห
สุดสวยเลยครับภัทรพลยิงลูกนี้ครับให้บางกอกขึ้นนำ 1-0
วันนั้นยิงขึ้นนำครับวันนี้ก็มายิงขึ้นนำนะครับดูอีเนียเหมือนจะให้ดูดูครับ แต่ย้อนกลับมาตรงนี้จับเข้าขวาโอ้โหระยะนี้ เข้าข้อสุดๆเลยครับ
โอ้ทั้งเข้าสามเหลี่ยมแล้วก็เสียบใต้คานมาพร้อมๆกันครับลูกนี้เอาไป10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็มเลยครับโอ้โห
โอ้โห สวยสดครับส่งเข้าประกวดครับประตูยอดเยี่ยมในสัปดาห์นี้ได้เลยครับของภัทรพลนะครับ
ทางซ้ายเติมขึ้นมาครับ อดิศักดิ์วางยาวไปฮาเบอร์ถึงก่อนมงย้อยๆมาไม่ตรงกรอบครับ
ดูครับ เปิดข้ามฝั่งมาเลยครับอดิศักดิ์ เนี่ยตรงนี้เนี่ยไม่เจอบอลจริงๆครับ
รัฐพลเปลี่ยนแกนเลยครับไปขึ้นทางซ้ายโอ้โหยังทันครับแหมอาซัมเซา เดนโดอาซัมเซาได้บอลอยู่ ยกคืนกลับมาอาซัมเซาแล้วจิ้มมาให้เดวิสันยิงลูกนี้ตามตีเสมอครับ1-1ครับมหาสารคาม
โอ้ นาที71เข้านาที72เลยครับโอ้โหแล้วก็เสมอเลยครับ1-1เหมือนจะไม่ดีเหมือนจะไม่ดีแต่กลายเป็นว่าเป็นดีนะครับมาถึงเดวิสันเลยครับโอ้โห เสมอจนได้ครับแล้วนี่เป็นประตูแรกของเจ้าตัวด้วยนะครับในการลงเล่นนะครับเดวิสันนะครับ บอลขึ้นมาฝั่งซ้ายครับ ตั้งป้อมงัดมาอาซัมเซา โอ้โหคนเดียวโล่งๆครับยิงย้อนสอนกลับไปเสาแรกฝั่งซ้ายเลยครับ บล็อกไม่อยู่ครับ เหลือแค่ยิงให้เข้าประตูตรงนี้มันโล่งมากครับโอ้โหสกัดบอลสุดท้ายผิดเหลี่ยมกันไม่หมดนะครับประตูก็พุ่งผิดไปแล้วครับ
เปิดขึ้นมาให้กับอัสซัมเซา แล้วอัสซัมเซามีมือครับไปทำฟาวล์
ดูครับอีเนีย คือเอามือกลางค้ำไว้ก่อนครับอีเนียงัดข้ามหัวอาซัมเซาไปแล้วครับ อ้าวเหลืองมาจนได้ครับอาซัมเซา โอ้
ชาริชาปุย เปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษอีจองชอนมงได้แถว2ครับสุปวีเปิดหนุนกลับเข้าไปแล้วได้มงลูกนี้โอ้โหชกข้ามคานออกไปได้ครับไพโรจน์
จากวิชยะพรประสาทครับหมายเลข10นะครับมงเน้นๆเลยครับโอ้โหแต่ลูกนี้ต้อง super save เลยจริงๆครับไพโรจน์เอี่ยมมาก โอ้โห ไวมากครับ
ลงมานี้ได้โอกาส2ครั้งเลยครับวิชยะครับ เปิดมาทางฝั่งขวานพนนท์ ข้ามฟ้าเข้าไปในกรอบเขตโทษออกมาชกไว้ได้ครับกสิเดชดูดู ก็เปิดยาวสวนกลับขึ้นมาเหมือนกันครับมีวิชยะเอาละครับลุยเข้าไปในกรอบเขตโทษวิชยะยิงลูกนี้พลิกนำเป็น2-1ครับทางบางกอก FC
โอ้โหนาที79นะครับวิชยะนะครับนี่ตัวสำรองครับตัวโจ๊กเกอร์ลงมาแล้วซัดเต็มหลังเท้าเลยครับจากดูดูลีมาครับหลุดกับดักล้ำหน้าครับวิชยะ พักอก เข้าจุดเข้ามาในกรอบแล้วตะบันด้วยซ้ายครับหมดสิทธิ์เซฟครับไพโรจน์เอี่ยมมาก ถ้าดูจากหลังประตูนี้เหมือนเหลี่ยมบอลนี้มันจะเบี่ยงออกซ้ายครับแต่เข้าเลยครับลูกนี้ เบียดเสาซ้ายเข้าไปเลยครับ
เดี๋ยวดูว่าจะแพ้สกอร์เดิมหรือเปล่า
2เกมก่อนหน้านั้นก็โดน 2-1 ทั้ง2เกม
ครับ เอาละครับตัดบอลได้ลุยขึ้นมาครับบางกอก วิชยะเปิดมา ทางซ้ายให้สุปวีแตะหลบไปได้ครับแล้วจะเปิดก็ ยังได้อยู่ครับ อ้าวมีเช็ค VAR ครับเดี๋ยวดูว่าจังหวะไหน
เกิดอะไรขึ้นครับ ดู มาจากด้านข้างครับแต่ภาพค้างนี่เหมือนมาจากด้านหลังนะครับ อาตาอีเนียนั้นหนีไปแล้วครับได้รับแจ้งมาครับเรามาเช็คตรงนี้ครับต้องดูว่าเช็คอะไร อุ้ยตรงนี้อุ้ย การเข้าจากด้านหลังครับเช็คใบแดงครับ ไปใส่ฟาวอาตาอีเนียนะครับตรงนี้เดี๋ยวต้องดูว่าเป็นใครครับ
จะเป็น
ถ้าดูจากภาพช้านี่
ณัฐพลเปี่ยมพายครับ
แล้วอุสิน วิ่งมาแล้วครับ โอ้โห วิ่งมาเรียกแบบนี้ครับ นะทพลเปลี่ยมพลายครับ
โอ้โห
โอ้แล้ว
ให้ใบแดงเลยครับ
โอ้โหแดงโดยตรงเลยครับ
บอลอยู่ที่ธินกร ต้องเปิดยาวอย่างเดียวครับเปิดขึ้นไปดานิโลแล้วอัสซัมเซาลุยเข้าไปในกรอบเขตโทษได้ยิงแล้วโอ้โหตามตีเสมอได้ครับ
เอ้าโห โอ
เลอันโดอัส้ซัมเซาครับ2-2ครับโอ้โห
โห90+3 นาทีบาทครับเลโดอัสซัมเซาครับก่อนหน้านี้มีโอกาสครับแต่คราวนี้สำเร็จเลยครับ บอลมงเช็ดมาของดานิโลครับอัสซัมเซาเบียดได้ครับอัสซัมเซา โอ้ตามประกบแล้วปิดไม่อยู่จริงๆนะครับของสุดประวีครับแล้ว
โอ้แล้วบอลมันไปเหมือนฉลับพื้นเนี่ยครับกระดอนขึ้นมาทำให้กาซิเดชครับกะจังหวะพลาดเลยครับแล้วเข้าเสียบเสาสองเข้าไป ชาปุยเปิดโด่งไปเสาไกล โดนหม่งทิ้งออกมาได้แล้ว ผู้ตัดสิน เป่าหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับโอ้โห
คือเปิดเข้ามาแล้วครับให้โอกาสในการเล่นแล้วนะครับของเจ้าบ้านครับแล้วก็ ทางฝั่งของมหาสารคามมองว่าพวกเขากำลังจะได้โต้กลับเหมือนกันนะครับแต่ก็เป่าจบเกมนะครับก็แบ่งแต้มไปทีมละ1แต้มนะครับ
ครับวันนี้เวลาของการไลฟ์สดหมดแล้วครับผมสุวิทย์เดวันและคุณภูสิทธิ์แย้มไกรสอนต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ